สวัสดียามเช้านะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดลานโพธ์นะครับ ฝั่งเจ๊จุกซีฟู้ดนะครับผมเป็นฝั่งอาหารทะเลเหมือนกันนะครับ ข้างในจะมีอาหารทะเลสดๆอะไรกันบ้าง ตามผมกันไปเลยครับผม แล้วเราก็เข้ามาแล้วนะครับผมในตลาดนะครับ มีแผงปูกุ้งหอยเยอะแยะกันเลยนะครับผมซึ่งนี่ก็คือปูม้านะครับ คัดไซส์แล้วแต่ราคานะครับผมเลือกกันได้เลยนะครับ กุ้งเขาก็จะมีทั้งหัวแก้วหัวมันนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ราคาโลเริ่มต้น สองร้อย กว่าบาทนะครับประมาณนั้นก็เป็นกุ้งมังกรนะครับผมหูหรือว่ากุ้งล็อบสเตอร์นะครับน่ากินมากเลยครับ
ส่วนนี้นะ
ตัวใหญ่ๆมากเลยครับ แล้วก็มีหอยด้วยนะ ส่วนปลาหมึกนะครับ สดนะครับว่ายน้ำเล่นกันเป็นว่าเล่นกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เป็นปลาหมึกสายนี่ครับความน่ารักของเขาก็จะเข้าไปอยู่ในขวดโหลนะฮะโอ้โหน่ารักมากแต่พอเวลาย่างก็ฟูเลยทีเดียว <laughs> น่ากินครับผม
ได้อะไรมาบ้าง
ได้ปู
ได้ปูนี่ของเขาก็คือได้กุ้ง สดๆเลย กิน
วันนี้ตื่นเช้ามาซื้อปู
แบบน้ำสดๆอ่ะ
ปูกับกุ้ง
น้ำไม่อาบเลยเนี่ย
หน้าสดมาก
<laughs> เดี๋ยวไปลองทำกินกันครับผม
ไป